สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมาแนะนำพันธุ์ข้าวโพดพี่น้องนะครับ วันนี้จะมาแนะนำพันธุ์ตระกูลดีคาล์ปนะครับ จะแนะนำพี่น้องอยู่ 2 สายพันธุ์นะครับ พันธุ์แรกที่จะแนะนำก็คือพันธุ์น้องใหม่นะครับ ที่เพิ่นกำลังมาแรงนะครับ ในตระกูลดีคาล์ปก็คือพันธุ์ 9979C นะครับ พันธุ์นี้พี่น้องกำลังเริ่มเอามาปลูกหลายนะครับ เป็นการลักษณะแบบว่าปากต่อปากนะครับ ผู้เฮ็ดก่อนเพิ่นว่าพันธุ์นี้ได้ทั้งหน้าฝนแล้วก็หลังนานะครับ ผลผลิตดีนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกสู่พี่น้องฟังว่าลักษณะเด่นมันเป็นไงแน่พันธุ์นี้นะครับ เป็นหยังพี่น้องคือกำลังฮิตที่จะมาปลูกกันนะครับ ลักษณะเด่นของพันธุ์ดีคาล์ป 9979C ก็คือ มันจะให้ผลผลิตสูงนะครับ ความชื้นก็ต่ำนะครับ การยืนต้นก็ดีนะครับ ลมมาแฮงปานใดก็บ่ล้มนะครับ หลายๆแปลงเพิ่นเจอปัญหาเรื่องข้าวโพดล้ม แต่ว่าถ้าเอาตัวนี้ไปใส่นะครับ ก็จะตัดปัญหาตัวนี้ไปได้นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับใช้รถเกี่ยวมากกว่าหักฝักนะครับ ตัวพันธุ์เก่าๆนะครับ ดินนะครับ ที่จะเหมาะในการปลูกพันธุ์นี่ก็จะมีพวกดินร่วนนะครับ ดินร่วน ดินร่วนเหนียวก็ปลูกได้ ดินร่วนปนทรายก็ปลูกได้นะครับ เพิ่นก็บ่ค่อยเลือกดินปานใดนะครับ หลายๆดินก็ปลูกได้ ว่าแต่บ่เป็นดินเหนียวแฮงก็ปลูกได้เบิดนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่จะปลูกนะครับ จะต้องเป็นพื้นที่ราบนะครับ เสมอกันนะครับ บ่เป็นพื้นที่หลุมหรือพื้นที่ลุ่มนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็มันจะบ่เหมาะนะครับ ส่วนอัตราเมล็ดนะครับ เมล็ดที่เฮาจะปลูกต่อไร่นี่แนะนำนะครับ ผมจะแนะนำว่าให้ปลูกประมาณ 3 กิโลครึ่งถึง 4 กิโลต่อไร่นะครับ ใส่เมล็ดพันธุ์มันนะครับ อยู่ประมาณนี้ก็สิพอดีนะครับ ส่วนระยะการปลูกก็สิประมาณ ที่ผมแนะนำประมาณ 75 นะครับ ระหว่างแถว แล้วก็ระหว่างต้นก็ประมาณ 20 นะครับ ถ้าแม่นพี่น้องใส่เครื่องปลูก เครื่องยู้นะครับ เป็นเครื่องปลูกข้าวโพดนะครับ ก็ใส่ประมาณ 7 เขี้ยวสิพอดีนะครับ บ่ถี่เกินไป บ่ห่างเกินไปนะครับ ส่วนอายุการเก็บเกี่ยวของพันธุ์นี้ก็อยู่ประมาณ 105 ถึง 120 มื้อ ก็ถือว่าเร็วอยู่ครับ อายุการเก็บเกี่ยวเร็วนะครับ เพราะว่าไผอยากบ่ได้ใช้เวลาหลายนะครับ ก็แนะนำพันธุ์นี้นะครับ เก็บเกี่ยวได้เร็วอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นพันธุ์น้องใหม่อีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ตระกูลดีคาล์ปนะครับ พี่น้องกำลังนิยมกันเอามาใส่หลายนะครับ ผมก็เคยไปถ่าย ไปถ่ายที่พี่น้องเพิ่นปลูกพันธุ์นี่นะ ไปเห็นก็ออนซอนนำเพิ่นอยู่ครับ มันงามแล้วก็มันต้นมันเสมอกันนะครับ ฝักมันก็ใหญ่นะครับ เป็นทรงกระบอกนะ ก็ใหญ่ครับ ก็เห็นได้หลายพันธุ์นะครับ มันจะมีจุดเด่นจุดหยังแตกต่างกัน แต่ว่าพันธุ์นี่ผมเห็นผมก็มักนำเพิ่นอยู่ <laughs> บ่คิดว่ามันจะงามปานนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเพิ่นอีกนะครับ แต่ว่ามันเกิดเสมอกันดีนะครับ เสมอกันนะครับ แล้วก็ระบบฮากมันก็ดีนะครับ ผมไปเบิ่งนะ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่ไปเห็นแปลงจริงนะครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ คือพันธุ์ 9979C ของดีคาล์บนะครับ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำพี่น้องตระกูลดีคาล์บคือกันนะครับ ก็คือพันธุ์ 9950C นะครับ พันธุ์นี้ก็มันก็สิมีจุดดีแตกต่างกันจากพันธุ์เมื่อกี้นะครับ ก็คือต้นนี้ยืนต้นดี หักฝักง่ายนะครับ พันธุ์นี้ส่วนมากเขานิยมแบบหักมือนะครับ หักมือ เพราะมันหักง่ายนะครับ ลักษณะเด่นของมันเนี่ยคือ ยืนต้นดี ผลผลิตไม่เสียหายเวลาเก็บเกี่ยวตามอายุนะครับ ฝักใหญ่ ฝักหักง่ายนะครับ ตัวนี้ คันไผแบบว่าปลูกบ่หลาย แบบว่าบ่ใช้รถเกี่ยวก็สิหักไปขายก็เอาพันธุ์นี้ก็ได้ครับ เพราะว่าบางคนนะครับ ที่ผมไปสัมภาษณ์มา บางคนเพิ่นก็เลือกวิธีหักฝักไปขาย เพิ่นว่ามันได้ดีกว่ารถเกี่ยวนะครับ แต่ละคนก็เพิ่นก็เปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าหักฝักมันได้ขายเทิงแกนเทิงหยังมันเบิดทุกอย่างนะครับ น้ำหนักมันก็จะดีกว่ากันนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ คนเพิ่นก็เลือกวิธีหัก แล้วคนคันเฮ็ดบ่หลายนะครับ คันมีแรงงานก็หักเอาก็ได้ดีอยู่ครับ มันต้องใช้คนหลายนะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องคนบ่หลายนะครับ ใช้รถเกี่ยวก็เอาแบบนะครับ รถเกี่ยวไปสะดวกสบายนะครับ ถ้าหักนี่ก็มันต้องมีแรงงาน พี่น้องต้องมีแรงงานพอนะครับ มันจะได้ดีกว่าแบบสีอยู่ ถ้าพี่น้องเฮ็ดเองเบิดบ่ต้องจ้างเขานะครับ แต่ว่าถ้าจ้างเขาเนี่ยมันก็บ่คุ้มค่านะครับ พื้นที่ที่แนะนำในการปลูกพันธุ์ 99504 นะครับ ก็คือเป็นแบบพื้นที่ลาดชันแบบเชิงเขานะครับ พวกที่สูงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันที่อายุการเก็บเกี่ยวมันก็สิล่าช้าแน่นะครับ ดินนะครับ ดินที่เหมาะกับพันธุ์นี่ก็คือพวกดินร่วนเหนียว ดินร่วนปนทรายก็ได้คือกันนะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่สูงตามภูเขานะครับ แต่ว่าอัตราเมล็ดที่แนะนำก็คือ เฮาบ่ต้องใส่ในมันหลายนะครับ ไร่หนึ่งก็ใส่ประมาณ 3 กิโลถึง 3 กิโลครึ่งก็พอนะครับ ตัวนี้บ่ต้องใส่ในหลายนะครับ เพราะว่าพันธุ์นี้อายุการเก็บเกี่ยวมันจะดนนะครับ ก็คือถ้าพี่น้องเก็บสดนี่ก็คือเก็บได้ตั้งแต่ 115 มื้อถึง 120 มื้อก็เก็บได้นะครับ แต่ว่าถ้าเก็บแห้งนะครับ ก็คือ 120 มื้อขึ้นไปนะครับ มันก็ยืดระยะเวลาออกไป นะครับ นี่คือข้อดีข้อเสียนะครับ หรือข้อแตกต่างของสองสายพันธุ์ตระกูลดีคาล์ปที่ผมมาแนะนำพี่น้องนะครับ พี่น้องเบิ่งพื้นที่เจ้าของว่าพื้นที่เฮาเป็นแบบใด ถ้าพื้นที่ราบพื้นที่เสมอกันก็เอาตัวแรกนะครับ 9979C นะครับ แต่ว่าถ้าพื้นที่แบบลาดชันเชิงเขาแถวภูเขาเนี่ยก็เอา 9950C ไปใส่นะครับ ก็จะเหมาะมากกว่านะครับ ก็เลยเอาสองพันธุ์นี้มาแนะนำพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องตัดสินใจเบิ่งว่าพันธุ์ใดสิเหมาะกับแปลงนาของเฮานะครับ โอเคครับ มื้อนี้แนะนำพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ